าน
เย้
ถึงขั้นนี้แล้วเหรอ
ใช่จะเป็น
<laughs> ล่าสุด
Happy New Year
Happy New Year ครับ
Happy New Year นะครับ
Happy New Year คร
สวัสดีปีใหม่
Happy New Year นะคร
ับ Happy New Year ครั
ค่
บ
ับ
ะ พร้อมบอกนะอ่ะไปกิ้นกับพี
ครับ
เอาดาวปีที่5แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์เป็นไงบ้างกับบรรยากาศปีนี้
ก็เป็นปีที่ 5 แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าสนุกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ได้มา Central World เนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศใหม่ๆตลอด อย่างปีเนี้ยก็ decoration ใหม่ๆเหมือนกัน
ครับก็ผมว่ามันกลายเป็นสิ่งที่แบบเราตั้งตารอแล้วนะทุกๆปีอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเราจะรู้ว่าสิ้นปีเหมือนกับว่าเราจะมาเข้าดาวน์ที่นี่เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาข้ามปีที่นี่เป็นเหมือน
อ่า
happy moment กับแฟนๆกับทุกๆคนที่นี่อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นกลายเป็นวัฒนธรรมที่ตั้งตารอทุกปี
ปีนี้ finale โชว์ปิดด้วย
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศการโชว์ปีนี้
Finale
finale โชว์ปิด
รู้สึกว่า finale
คำว่าอะไรนะ
ก็ finale
แล้วตาตะเกีย
finale
เออ
ก็เป็นโชว์ปิดนี่ไม่เคยโชว์ปิดเลยเนาะปกติเราจะเป็นแบบว่า
เออใช่อืม
เหมือนโชว์นี้เป็นโชว์แรกที่เป็นโชว์ปิด
ปกติ อ่า
ยังไง
ยังไง
ครับ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
เออ
รู้สึกดีคือแบบผมว่าหมายถึงว่าทุกครั้งที่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบ Times Square of Asia นะหมายถึงว่าบรรยากาศมันแบบทุกคนมารวมตัวกันตรงนี้แล้วก็สนุกสนานมีความสุขข้ามปีไปด้วยกันครับ
มีเพลงพิเศษมาด้วยสำหรับปีนี้เมื่อกี้เออ
มีเพลงพิเศษด้วยเป็นเพลงรัก
อ่าฮะอ่า
เป็นเพลงอะไร
อ่า
ก็นี่ไงอภัสสึไง
ไม่ใช่เอามาถึงไม่ใช่เพ
Die with a Smile
อ๋อ
ลงรัก
สิ
อ๋ออีกเพลงหนึ่ง Die With Smile
อ่
อ่า
ก็เป็นเพลงแบบว่าพิเศษที่อยากมอบให้เป็นแฟนช่วงแบบว่าช่วง
า
festive อย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ความหมายดีด้วยแล้วก็
อ่าฮะ
เราก็ตั้งใจโชว์กับเพลงนี้มาก
ครับ
อืมมีโชว์กับไอซ์กับเจเจด้วย
ๆใช่ครับ
สี่คนเป็นไงบ้างกับ
ฮัลโหล
หนูว่าเป็นการ ในรอบกี่ปีที่ได้ขึ้นเวทีโชว์กันทั้งสี่คนเลย
ก็จริงๆในรอบน่าจะประมาณ
4-5 ปี
4 ปี5ปีอะไรเงี้ยครับที่ไม่ได้เพราะว่าเราสี่คนเคยโชว์ด้วยกันตอนนั้นเป็นช่วงโควิดเป็นก็คือโชว์ตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ได้มีคนมาดูอะไรเงี้ยวันนี้ก็โชคดีมีความสุขที่ได้มาโชว์ให้ทุกคนได้ดูครับ
เออไม่ฮะ อ่า ใช่ใช่ อ่าฮะ มีพวกเรา <laughs> มีพวกเรามา
ที่มา
แต่เมื่อกี้ตอนขี่หลังหนักไหมลูก
ก็หนักนะฮะ หนัก หนักมาก
เดี๋ยวนะอ่ะยังไง
แล้วเขย่าทำไม
อ่าอ่าอ่า
จะเขย่าอะไรทุกอย่าง
อ่า
ก็มันแบบมันสนุกไงเพลงมันเป็นเพลงสนุกไง
อ่า
เพลงสนุก
ปีใหม่นะพี่
อ่ายังไงฮะ
ไม่รู้ละผม
<laughs> แต่กลับมาก่อนหน้านี้ก็ไปคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์
ใช่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ตที่แบบเอออาจจะเป็นครั้งในรอบหลายเดือนนะ3-4 เดือนเป็นคอนเสิร์ตคู่กัน
ก็ พอต้นปีช่วงต้นปีที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็
ต้นต้น
ต้นปีที่ผ่านมา ไปเล่นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ช่วงปีใหม่เหมือนกันแล้วก็แบบเหมือนมาจบที่สิงคโปร์ก็รู้สึกว่าเออ
อ่าฮะ อ่า
ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ใหม่ๆดีครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆที่แบบเหมือนได้กลับไปเจอแฟนๆด้วยที่ต่างประเทศเพราะว่าเหมือนงาน music fest อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไปเจอแฟนต่างประเทศเนาะช่วงในปีที่ผ่านมาครับ
คิดเป็นไงบ้างกับ ที่สิงคโปร์
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นโชว์แรกตั้งแต่ หลังจาก Double Trouble อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้โชว์เลยแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยพอกลับมาร้องเพลงก็ตื่นเต้นแล้วก็ซ้อมซ้อมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะใช่
อ่าฮะ อ่าฮะ หลายคน ชมว่าไม่เสียทีไป3-4 เดือนอยู่อังกฤษ speech คือเก่งมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่กลับมาก็คือเราก็ป่วยเลย
ป่วยเลยครับกลับมาก็ไข้หวัดใหญ่
เออ อ่าฮะ
บุกก็หยุดงานไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
เออฮะ
มีเวลาเหลือนิดเดียว <laughs> แต่นี่มันสั้นอยู่แล้วก็เหลือนิดเดียวอะใช่
เออ เอาเป็นไงบ้างพอช่วงเขาป่วย อ่ะพี่
เขาไม่เห็นจะ
อ่ะเนี่ย
สนใจเลยเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปพี่
เออ
ปีนี้พี่เลิกไร้สาระละ
อ่า
พี่จะเป็นคนแบบจริงจังละ
อ่า
อ่ะ
อ่ายังไง
รู้สึกยังไง
อ่า
คนที่ไม่ดูแลตัวเองอ่ะพี่หนุ่ม
อ่า
เขาต้องป่วยแบบนี้เป็นธรรมดาแหละ
อ่า
เออ
แล้วก็จะมาแบบว่างอแงนู่นนี่
อุ้ยมี moment งอแงด้วยเหรอคะ
เออ
งอแงสุดๆพี่
อ่ายังไงยังไง
งองแงยังไงงองแงยังไง
ไอ้ไว้ไง
ป่วยอย่างงู้นป่วยอย่างงี้ปวดตัวอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้น
อ่าฮะ
งอแงหรืออ้อนคะงอแงหรือ
ก็ใช่ไง
เออเอา
อ้อน
งอแงงอแงไม่เป็นไรครับก็คือเขากลับมาคือน่าจะพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็กลับมาก็คือวันแรกทำงานเลยแล้วก็
อืม
แล้วก็เรียบร้อยเลยครับหยุดยาว
ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าป่วยนิดหน่อย
อ่า
ไม่มีผมก็กลับมาผมยังไม่ได้ไปทำกิจกรรมบันเทิงอะไรเลยผมทำแต่งานแต่งานแล้วก็รักษาตัวป่วยอยู่ที่บ้านนั่นเองครับพี่
แต่พี่
แล้วตอนป่วยแล้วตอนหายป่วยไปยังไงคะเพราะว่าเขาพีพีเขาประกาศลั่นเลยว่าหายป่วยแล้วจะไปก่อน
เออ ก็
ไม่เห็นเขาจะมาเห็นเขาไปโผล่แต่พวกสถานอโคจร
อ่า อุ๊ย ยังไง
พูดเรื่องอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
อ่า
อ๋อนี่ปีใหม่แล้วเหรอคะเนี่ย โอ้สวยมาก
ฮะ พูดสวยมาก
ไม่เป็นเรื่องอ่า
แหม
มาแล้ว
อันนี้คือแสดงให้ดูว่าวันนั้นทำอะไรอย่างนี้เหรอ
ได้ อ่า
วันนี้กอดแบบว่ากอดเล่นๆเฉย
อ่า
วันน่าจะกอดแบบนี้
อ่า
แต่ตอนเขากลับมาเขาบอกว่าไม่มีของขวัญมาให้แต่ตัวเขาเป็นของขวัญเลยนะ
เนี่ยผมมาเป็นของขวัญอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
อ่า
ของขวัญปีใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหม
อ่า
ดีใจมาก
เห็นไหมใครก็ต้องดีใจ
ดีใจมาก
อ่า
ใช่ไหม
พี่แกะดูยังของขวัญเนี้ย
เดี๋ยวเขาแก่ก่อนนะ
อ่า
ก็ดีใจครับว่ากลับมาก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
นะ ครับ
ในรอบปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับเรากับปีถึงปีนี้แล้วความสำเร็จที่ยังมีมาต่อเนื่องสำหรับบิวกิ้นพีพี
ก็ดีใจนะครับดีใจมากๆแล้วก็เหมือนมันเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนจริงๆครับแล้วก็ ดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆอ่ะหลายๆคนอ่ะเดินทางกันมายาวนานมากเนาะ5 ปีแล้วพี่รู้สึกว่าแบบเวลามันผ่านไปเร็วมากๆแต่ว่าทุกคนยังให้การ support เราเหมือนวันแรกเลยแล้วก็ยังเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความสุขให้พีในทุกๆวันครับ
กินเป็นไงบ้าง
ผมว่าจริงๆปีที่แล้วก็เป็นปี ที่ค่อนข้าง ผ่านอะไรหลายอย่างนะสำหรับเราสองคนอะไรเงี้ยมีอย่างของผมเนี่ยผมมี Tempo Tour
อ่าฮะ
มีอย่างเรามีคอน Double Trouble ด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นคอนคู่ครั้งแรกที่เราได้ทำด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าปีแล้วเป็นปีที่สุดยอดมาก แล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปีที่ดีขึ้นไปอีกสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนเช่นกันที่ ให้การ support เราสองคนมาตลอด แล้วก็หมายถึงว่ามอบความหวังดีความรักให้เราตลอดนะขอบคุณมากครับ
เอ้า
ทำไมอ่ะ
มีคนบอกครับมีคนบอกว่าพีบอกว่ายังไงจะทำงานกับกิ้นตลอดไปขาดยังไงก็ขาดเขาไม่ได้
เออหนูขาดเขาไม่ได้
ต่อหน้าไม่เห็นจะพูดเลย
อ่า
แต่พี่กินได้เห็นใช่ไหมคะเห็นบ้างไหม
ได้ยินไหม
เห็นนะพี่
แล้วแบบพี่ขยี้หนูอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วแบบพี่ไม่เคยยงขยี้อะไรเขาบ้างอ่ะ
อ่าเออเออ
พูดแต่ก็หนูพูด
ก็หนูเป็นพวกออกตัวแรงไง
ดู อ่า
หนูก็ดีใจที่มีเขาในชีวิตไงหนูก็อยู่กับเขามานานแล้วหนูรู้สึกว่าเออขาดเขาไปหนูก็คงเสียใจ
อ่า อืม
อ่า
เลือกได้หนูก็ไม่อยากขาดเขา
อ่าอะไรอย่างกินยังไงคะ
ก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันผมว่าเรา
ไม่เห็นจะพูดเลย
อ่าพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ผมว่าหมายถึงว่าเราแบบ รู้จักกันมาหมายถึงว่าเกือบจะ10
อ่า
ปีแล้ว10 ปีแล้วเนาะหมายถึงว่าก็แล้วผมว่ามันเป็น10 ปีที่มันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าก็
อ่า เออ
ดีใจมากๆที่เขา
อ่า
เนี่ยอย่างเขาดาวก็ยังมาเจอกันอยู่เหมือนเดิมทุกปีอะไรเงี้ยเป็นคนที่
อ่า
อยู่ในเส้นทางของชีวิตเหมือนกันละกันเลย
กลับไปที่สิงคโปร์อีกนิดนึงพี่ลืมไปกลายเป็นมีมากชุดของพีพีที่สิงคโปร์
ครับ
ยังไงครับบิวกิ้นขอหนึ่งคอมเมนต์
ก็เหมือนเอาเชือกมารัดไปซ้อนไปซ้อนมาคาด นิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
เออ
มันเป็นดีไซน์
เออ
เพราะว่ามันไปเล่นที่ชายหาดไง
อ่าฮะ
มันเป็นดีไซน์
ก็เลยต้องแบบว่า ต้องใส่แบบ ชุดว่ายน้ำ
อ่า
ที่แต่งตัวตรงธีม
เอ อ
อืม
แต่เซ็กซี่มากเลยนะพี่
ก็ชุดว่ายน้ำแบบพี่หนุ่มแบบว่ามันก็แบบ ชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มีถุงมือแล้ว
อ่า
ตอนคือกิ้นเห็นครั้งแรกบนเวทีเลยนี่เลยหรือว่าแบบเห็นมาก่อน
เห็นก่อนนะเห็นก่อนเห็นก่อน
อ่ะยังไงบ้างคะตอนนั้น
ผมว่างงนะเหมือนกันนะว่านี่มันชุด คือผมเห็นตั้งแต่มันเป็นชุดที่เขายังไม่ได้ใส่เลยก็งงว่าเอ๊ะ
อ่า
อันนี้มันคืออะไรเนี่ยมันคือชุดเหรอหรือมันคืออะไรมันแบบมันเหมือน
อ่า
หนังยางแบบรัด คอสไปคอสมา
เราคิดไหมว่าเอ้ยใส่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรนะฮะ
เราคิดไหมว่าเอ้ยจะใส่ยังไงเอามา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
แบบ
ก็ไม่รู้ว่าใส่ยังไงเหมือนกันนะหมายถึงว่าไม่รู้เขายัดเข้าไปได้ยังไง
เออ
แต่พอหลังจากที่เห็นแล้วพอมันอยู่บนตัวพีพีล่ะเออเพราะทุกคนเขาชมมาก
เออเป็นไง มัน perfect มาก เออเขาชมมาก
ก็แปลกตาดีอะ
สวยไหมคะสวย
แปลกตาดีอะไรนะฮะ
สวยไหมคะ
เขาสวยด้วยตัวเขาอยู่แล้วชุดเป็นส่วนประกอบ
อ่า
อะไร ปีใหม่พูดจาดีๆได้แล้ว
แปลกๆปีนี้แปลกๆ
พูดจาดีๆได้แล้วปีใหม่คนใหม่ New Year New Me
พูดดีตลอดคิดถึงเธอฉันก็พูด
อ่า
บอกรักเธอกี่รอบแล้วฉันพูดไปกี่รอบแล้ว
อ่า
เขาพูดอย่างนี้เหมือนอยากได้ยินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบ แสดงออกทางการกระทำมากกว่า
เอา
ทุกคนช็อต
ทุกคนช็อต feel ช็อต feel
อะไรนะฮะ ไม่ผมเป็นเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่เมื่อกี้พี่บนเวทีพีพูดว่าอยากไม่อยากโสดแล้วนะ
อะไรนะฮะ
พี่บอกว่าไม่อยากโสดเลยนะปีใหม่อ่ะ
เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละพี่
คนยังไงยังไง
ก็คนที่ไม่อยากโสด เป็นยังไงตีความเอาเองเขาคนฟังเขารู้เขาคิดเอาเอง
เออ
ไม่ต้องบอกหรอกแหม
ปีไหนหนูก็รักเขาอ่ะ
อ่าผมก็รักเขาเหมือนกัน
สวยงามสวยงาม
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
อ่ะกอดกันดี
อ่ะ
โอเคนะ เอามันมีคนบอกว่าถ่ายไม่ทันนี่
หายไม่ทันเหรอฮะ เดี๋ยวพี่รบกวนส่งให้เพื่อนหน่อยนะฮะครับครับ
หายไปเลย ของดีคือมีครั้งเดียว
เออใช่จ้ะ
ดู อ่ะงั้น
ถ่ายรูปดีกว่า
อ่ะสุดท้ายแล้วก่อนจะถ่ายรูปอวยพรปีใหม่คุณไทยอีกนิดนึงอ่ะ
โอเค ครับ อ้าวเฮ้ยเข้ามาหมดจริงจังอ่ะพี่จวดสิ
ก็ Happy New Year นะครับผมปี 2025 นะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนที่ดูอยู่นะครับผมมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ใครเดินทางตอนนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับทุกคนนะครับผมขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยตรงนี้นะครับ อยู่ด้วยกันมา 5 ปีแล้วน่ารักเหมือนเดิมเลยครับผมก็ Happy New Year นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ครับก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคน เจอในสิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็อยากได้อะไรก็ขอให้ ได้อย่างที่อยากได้นะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆจริงๆขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเจอแต่ความ ดีๆ
ปัง
นะครับผมความปังความจึ้งมีอะไรอีกมีศัพท์อะไรใหม่ๆอัปเดตไหม มีศัพท์อะไรใหม่ๆ
มันมีห้อง
ห้อง
สับสับสับ
สับสับสับ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ขอให้ทุกคนเสิร์ฟ สับสับสับ
ไม่
อะไรอีกฮะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ขอให้ชีเสิร์ฟในปีนี้นะฮะ มีอะไรปะ มี ขอให้ทุกคนฮอป
ฮอป
ขอให้ทุกคนฮอป
เหยินเหยิน
แล้ว ก็ทุกคนเหยิน แล้วก็ทุกคนก็เป็นชีเสิร์ฟกันให้หมดนะฮะผมในปีนี้อะไรนะฮะ มันใจนั่นด้วยขอให้ทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวมาเจนั่น
มันใจนั่น คืออะไรหมายความว่าอะไร
ก็เดี๋ยวมาเจนั่นนะมันเป็นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันแปลว่าอะไร
ทำแบบนี้มันใจน่า
แบบเมื่อกี้มันใจนะ
มันใจนั่นนะทุกคนมันจะไอ้นั่นนะคะ
จบด้วย she serve
She serve ค่ะ she serve
Oopsie daisy อ๋อนี่อ๋อ
อ่ะพี่หวานเข้ามาด้วยกันเลย
มา she serve หน่อยเร็ว
She serve แปลว่าอะไร
ก็แบบว่าเหมือนแบบเวลาเราแบบ เฮ้ย สมมุติเราเต้นสวยๆกับอา she serve แล้วอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้ เข้าใจปะ
She serve คือเต้นสวยๆ
ไม่คือมันเราก็แบบมันเป็นแบบเออยากอะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
โอเค โอเคนั่นแหละครับขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ she serve สำหรับทุกคนนะครับ
ฮอปด้วยฮอป
ฮอป ฮอป
เยินเยิน
เหยินฮอปอันนี้รู้ละอันนี้รู้ละ
โอเคครับคุณ
โอเคครับ she serve นะครับทุกคน she serve นะครับ she serve นะ she serve she serve
พี่หวานเจี๊ยบ she serve ละ โอเคเห็นปะ
โอเค
โอเคครับ
ถ่ายรูปค่ะคุณเซ็นเซอร์ครับ
ถ่ายรูปแบบมันใจนั่น
อันนี้เอาค่ะ
เข้าใจนะ
เอาไล่มาเรื่อยๆ
ถ่ายรูปแบบเสิร์ฟอ่ะกิน
แบบเสิร์ฟ she serve เชิดเชิด
หล่อยัง แม่ถ่ายให้เอ้ยพี่ถ่ายให้แม่ถ่ายให้ พี่ถ่ายให้พี่สาวถ่ายให้นะ
อุ้ยตัวนี้